อีตามันยังจับกล้องนำมาทันได้หัน
ครับ ครับ ปิ้งปลานะครับ ปิ้งปลานะครับ วันนี้นะครับ
ปิ่งปลาสู่ผู้สาวบ่หรือไปสู่ผู้ได้
ปิ้งปลา นะครับ ปิ้งปลาสู้ผู้สาวกินเด้อมื้อนี้เด้
แต่ว่าตัวนี้นะมันคือสิคือสิขมแห้งอยู่ดอกพอ
อ ไม่เป็นหยัง
พอบ่ได้เอาขี้มันออก
บ่เป็นหยังดอกกินให้มันขมๆในหั่นล่ะ
แต่ว่า แต่ว่าตัวนี้เอาขี้มันออกเรียบร้อยแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวมันก็จะสุกแล้ว
จะสุกแล้วหนึ่งตัวใช่ไหมหรือสอง
น่าจะสุกแล้วตัวสองตัวประมาณสองตัวนี่แหละ
โอ้สองตัวถ้ามันสุกแล้วก็จะไปให้หลานชายกินก่อนก็ได้เดี๋ยวตาก็มากินที่นี้
อืม
เดี๋ยวพ่อก็มากินที่นี้
อืมทำไมไม่กิน
เราจะไปยัง
เอาข้าวก่อน
ทำไมไม่กินกับร้านซ้ายเนาะกินกับร้านซ้ายเถอะถ้าไม่มีใครกินด้วย
เอางั้นก็ไปกินกับหลานชายก็ได้ รอให้มันสุกก่อน
เออ
ก็ไปกินกับหลานชายแล้วเอาลองคิดก่อน
ตั้ง
ไม่มีใครกินด้วยก็ไม่อร่อยนะเนาะอยู่คนเดียวด้วย
กินกับร้านซ้าย โอ้ยทำไมไม่
อยู่คนเดียวก็ทิ้งผมได้ไง ตาเนาะ
เอาเอามากินผิดก็ได้
เขาไม่ไม่มา
กับเอารถไปส่งฮะ
ไม่มาเขากลัวเป็นประเด็นกลัวอะไรไม่มา
อ๋อ
อืม
เอาแม่หมดเฮาเบิ่งเจ้าก็
มันไปหันแม่ชายกลับไปกินน้ำน้ำตุ่มแล้ว
ก็หมดน้ำนี่นี่
เออก็ตู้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 
กลัวผิดใจ FC
ฮะ
กลัวผิดใจ FC
เออ
ขนาดไปกับตาเขายังเอ่อ FC ยังไม่ให้ไปกับตาเลยแต่ไปกับตาชาญนะว่ะ
นี่แหละเนาะ พ่อก็ว่านี่แหละเนาะ FC บอกว่ารักตารักตา
เออ
ไปให้
เออ
อืม
กับผู้ใดกับผู้ใดบัดตะนี่เออตาไปไปกับคนนั้นคนนี้ก็
อืม
เออ
บ่ให้ทายตา
อืม
อันนี้หรือที่เขาเรียกว่ารักเด
เออ
อืม
้
แล้วก็แล้วก็ FC ก็บอกว่าห้ามคนถ่ายติดตานะ
เออเพราะอะไร เพราะไม่ชอบตาแล้ว
ไม่รู้
เพราะว่าตาเข้ามาหา
เออ ไม่ชอบตาแล้วตาเข้าบ้าน
เพราะว่าตาตาทำสิ่งที่ตารักก็
อืม
ห้าม
เอาเขาบอกให้อันอันนั้นอยู่ในแม่อ่านเบิ่ง
เอา
เออ
นี่น่าจะสุกแล้ว สุกแล้วบอก
สุกแล้วละสองตัว
ลูกละซ้ำนั่นละ
เออมันละกันสุกแล้วละปลานะสุกแล้ว
กิน สุกหลาย
กินสุกแล้วมันเป็นพยาธิบ่
บอบแม่นปลาปลามันสุกไว้อยู่ปลา
พอแล้ว คือพ่ออันอันนั้น
พ่อหมดบอก
เออ
หมดบอกว่า มันอันมันเนื้อหวานนะ
เออปลาฝั่งสกลเนื้อหวาน
อันที่จริง มันก็เนาะไม่ใช่ว่าเขารักตาอันจริง ๆ อ่ะ เออ
เออ
เขารักตัวเองเขาอยากให้ตาทำตามตามใจเขาแค่นั้น
เรารักตัวเอง
นั่นแหละ
เออ
อยากให้ตาทำตามตามใจ
เขา
FC
เออ
เออ
อืม
ก็พอเราไม่เข้ามาเข้าไปหายายเถอะเข้าไปหายายเถอะใช่ไหมเนาะ
มันมันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกตาบางบางคนเขาก็อยากให้เข้ามาเขาเข้ามาตาเข้ามาเขาก็ดีใจ
อืม
แต่ว่าบางคนมันก็อยากให้ทำตามใจตัวเอง
นั่นแหละ มันโอ้ใจยากเราใจ FC
อืม
ถ้ามาแล้วไม่ให้เจอหน้าแต่ไม่ให้เจอหน้าต่าย ไม่ให้เจอยาย
จะเข้ามาทำไม
ก็ไม่เจอใครนะเข้ามาทำไมเนาะก็บ้านเราก็ลูกเหมือนกันเนาะ
เอาก็
เออ
ป้าแตนก็ให้เข้ามาเออเข้ามา
เออ
อืม
หาครอบครัว
ป้าแตนก็ไม่ได้ว่าอะไรลุงเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออ อันที่จริงลูกเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
แต่ตามไม่จริงนะยายถ้าป้าแตนเข้ามายายก็ไม่ว่าอะไรหรอกดีใจด้วยซ้ำ
อืม นี่เนี่ยเนี่ยยายก็ดีใจด้วยถ้าลูกเข้ามา
เออ ดีใจลูกเข้ามาหา
อืม
คำไม่ใช่ลูกก็บอกไม่ใช่
อืม
เข้ามา
โอ้โห
เอาปิดไปเลย
เพื่อเพื่อสามตัวนี่สีสุกนี่
มัน
อันบ่แม่นตัวนี้สีเย็นก่อนหรอบ่ฮึ
อืม โอ้เย็นก็บ่เป็นหยัง
อืม
เย็นก็บ่เป็นหยัง
อืม
น้ำพริกเขามีบ่ฮะน้ำพริก
เอาแก้วบอง
อ่าแก้วบองนั่นแหละ
เออแก้วบองก็ได้บ่อึดบ่อยากแก้วบอง
มีแจ่วบองอยู่เด้
เป็นครึ่งเย็นหนึ่ง
ยายยายพรุ่งนี้โอมกับมนขึ้นศาลเป็นพยาน ยายให้กำลัง
บางครั้งบางครั้งยายก็จะไปให้กำลังใจนะ
ใจหลาน
นะ
อืม
โอ้โอมหล่อเด้อยิ้มสวัสดีครับพ่อยายเด้อ
อยากไปกอดหลานก็นี่ จะได้กอดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่กอด
บางที ค่อยว่า
ยังไม่ให้จูบไหม
อ่ะ
ค่อยว่ายังไม่ได้กอดหรอก เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันไปแล้วมัน เขาจะไปกับทนายแล้วก็เขาขึ้นห้องเขาเลย
อ๋อ
เพราะว่าถ้า
ห้องอยู่ข้างล่างนะ
ฮะ
ห้องอยู่ข้างล่าง ห้องเด็กนะสอบอยู่ข้างล่าง
ใช่ อ๋อ ห้องเด็กอยู่ข้างล่าง
ติดติดเอ่อเอ่อชั้นแรกเลย ห้องแรกห้อง
เพราะว่าทนายเขาก็จะคุม
อืม
ทนายเขาก็ไม่ได้คุมเขานักนักวิอะไรนักวิจัยนักวิ
ก็ต้องอยู่กับทนายเขา เพราะว่าออกจากตรงนั้นมาก็คือจะอยู่กับทนาย
อะไรเขา
อืม
อย่ากอดตามโอมร้านมัน
ถ้ายายไปก็อาจจะได้ก่อนนะ
เออกอดเลยก็ได้กอด
แต่มัน
ตาก็ยังได้กอด ตาก็กอด
แต่มันก็คงไม่ได้กอดมันมันคนเยอะ
แต่ตาไม่ได้ถ่ายคลิป
มันคนเยอะแล้วก็
เดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นอีก
เดี๋ยวจะเป็นประเด็น
เออ
ประเด็นนี่แหละเอาไปเอามา
อะ
ประเด็นไม่ใช่อะไรแล้วนะ ประเด็นจะไปโจมตีลูกเรานี่แหละ
เออ
โจมตีทั้งป้าแตนโจมตีทั้งแม่ชมพู่
อืม
เออ สงสารสงสารลูก สงสารที่ เป็นประเด็นปุ๊บนี่มันมันไม่ได้โจมตียายเด้โจมตีทั้งฝ่ายป้าแตนฝ่ายแม่ชมพู่นะ
อืม
เออ
ดนตรีฝ่ายนั้นฝ่ายฝ่ายโน้นฝ่ายนี้เนาะ
เออ มันลำบากใจ
ให้ตาซานกอดแทนก็ได้
เออ
เออแล้วก็
อืม ไม่
ยายก็ให้กำลังใจที่บ้านก็พอแล้ว
ก็บอก อืมก็บอกหลานๆมา
อืม ใช่
ว่ายายก็คิดถึงคิดถึงทุกเวลานาทีนั่นแหละ
อืม อืม บอก เออเขาว่ายายไม่คิดถึงลูกคิดถึงหลานไม่คิดถึงตาบอกว่ายายก็ถามหาป้าแตนถามหาหลานโอมน้ำมนต์ตลอดตาเขาว่า
ไม่ใช่หรอกตา ถ้าใครบอกว่ายายไม่คิดถึงหลานน่ะ
อืม อืม
ไม่คิดถึงหลานคิดถึงไงคนคนนั้นเขาเกิดจาก
อืม
เออเขาไม่มีญาติอะไรเลย
อืม
เพราะเขาไม่ให้คิดถึงหรอก
เขาไม่เคยมีลูกมีหลาน
เออ
เขาไม่มี
ประมาณ
เขาไม่
หัวใจเขาไม่มีหัวใจเลย
นั้น
เออ
แต่ยายคิดถึงคิดถึงลูก
อืม
อ่าเพราะว่า
ไม่ใช่แต่หลานด้วย
เขาบอกว่าอะไร
อืม
คิดถึงเป็นแบบนี้นะต้องให้ร้องไห้แล้วเดินตามถนนคิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้ เดินไปแบบนี้เหรอ
อืม
ค่ะค่ะ
นั่นแหละ บางครั้งพ่อว่า โอ้ ถอดเสื้อร้องกลางถนนไม่ดีไหมเราอ่ะ
อืม
บางที
อืม
ไม่ดีเราต้องมีสติทุกอย่าง
เล่นเลย
บางทีป้าแตนพี่โอมน้ำมนต์เข้ามา
พ่อ
ถ้ายายไม่กอดทั้งสองสามก็
อืม อืมนี่เขาก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะไง
ยายก็ ก็ฉะนั้นตะตกนั่นแหละเนาะ
อืม
คิดถึงอีกไม่นานก็คงจะไม่นั่นแหละจะขึ้น โอมน้ำมนต์ก็ มันไม่ใช่เหมือนมันเหมือนลูกนะยายเลี้ยงมาแต่เกิดเลยล่ะ
อ๋อสามเดือนแม่แม่เขาก็เอาไป แม่เขาก็ไปแล้ว
โอ้ยจะสามเดือนที่ไหน
อืม
น้ำมนต์ไม่ถึงสามเดือนเนาะ
อืมเขาก็ไปทำงานแล้ว
โอมถึงอยู่ น้ำมนต์ไม่ถึง
อืม
แต่ยายก็
โอมนะไม่ได้ไม่ไม่ได้เรียกแม่เขาเรียกพ่อเลยมาเรียกเราเป็นพ่อเป็นแม่เลยน้องโอมนะ
ไม่ใช่เราก็ไม่ให้เรียกพ่อเรียกแม่
ใช่ แต่ว่าเราก็บอกว่าไม่ใช่ พ่อไปทำงาน
เออ
แม่ไปทำงาน
เออ
บางทีนะแม่เรา
แม่ทำงาน
เราก็ไม่อยากจะพูดตรงนี้ เอาไปเอามา FC ก็หาว่าอ้าว
ทวงหนี้บุญคุณ
เออทวงบุญคุณทวงอะไร
อืม
มันเข้าใจยากนะ FC เนี่ยนะ
อืม
เออเอาทวงบุญคุณเหรอ เออ
อืม
โอ้ยจะเสียว่าจังไดเนาะ
อันนี้แหละ ยายก็พูดความจริงเนาะพูดความจริงของแม่
อืม
เออ
พูดออกมาเลย
อืม
แล้วบาง
ไม่มี FC FC อะไรนะยาย
บางที
พูดออกมาด้วยใจจริงเลย
อืม
บางทีไปเห็นป้าแล้วก็สงสารป้านะ
เออ
อืม ไปอยู่ในแต่ละจุดแต่ละจุดที่มันพูดไม่ได้
เพราะมีแต่กล้อง หน้าตายใส่อีกหน้าตาย จับใส่เอาเอามาขีดใส่อีก
แต่ตัวนี้น่าจะไม่ขมนะตา
อืม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ